ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mag Haz Car Update วันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่โลกของความหรูหราที่ไม่จำเป็นต้องอธิบายให้มากมาย เพราะเพียงแค่เห็นก็รู้แล้วว่านี่คือรถที่ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้ใครชื่นชม แต่ถูกสร้างมาเพื่อให้เจ้าของรู้สึกว่า นี่คือระดับที่เหนือกว่า และรถที่เรากำลังพูดถึงคือ Bentley Flying Spur สองพันยี่สิบหก ซีดาน Ultra Luxury ที่ผสานความประณีต ความสง่างามและพละกำลังอันนุ่มลึกเข้าไว้ในหนึ่งเดียวเบนลี่ไม่เคยเป็นแบรนด์ที่เน้นการสร้างความหวือหวาเพื่อดึงสายตา แต่มันคือศิลปะของความสุขุมหนักแน่นที่แสดงออกผ่านรายละเอียดเล็กๆ ที่ต้องใช้เวลาและความรู้สึกในการสัมผัสถึงคุณค่าที่แท้จริง ดีไซน์ภายนอกของ Flying Spur สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นเบนลี่อย่างชัดเจนกระจังหน้าแบบ Matrix ขนาดใหญ่ที่ให้ความรู้สึกสงบแต่มั่นคงเหมือนประตูของคฤหาสน์หินอายุร้อยปี ไฟหน้า Crystal-Cut แอล อี ดี ที่ให้ประกายแสงสะท้อนราวกับอัญมณีเจียระไนอย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ได้ทำให้โดดเด่นแบบฉูดฉาดแต่ทำให้ผู้มองเข้าใจได้ทันทีว่ารถคันนี้เป็นของคนที่ไม่จำเป็นต้องแข่งขันกับใคร เส้นโค้งของตัวถังถูกออกแบบให้เนียน ลื่นและต่อเนื่องราวกับคลื่นน้ำที่เคลื่อนอย่างสงบ ความสมดุลในทุกองศาถูกคิดมาโดยหลักการสัดส่วนที่อยู่บนพื้นฐานของความสง่างามเหนือกาลเวลา ไม่ใช่กระแสหรือแฟชั่นที่มาแล้วก็ผ่านไป ภายในห้องโดยสารคือจุดที่ทำให้คนที่นั่งรู้สึกว่าตัวเองมีค่าและมีความสำคัญในทุกลมหายใจ ประตูเมื่อปิดลงโลกภายนอกเหมือนถูกปิดเสียงเหลือเพียงความนิ่งที่ลึกถึงระดับความรู้สึกเบนลี่ใช้หนัง Full-Grain Leather เกรดสูงสุดซึ่งหนังแต่ละแผ่นต้องผ่านการคัดเลือกด้วยมือทีละตำแหน่ง ไม่มีรอยไม่มีตำหนิไม่มีการประนีประนอมไม้วีเนียร์ไม่ใช่แค่ไม้แต่คือศิลปะงานไม้ที่ต้องใช้ช่างผู้มีทักษะระดับศิลปินในการจับคู่ลายไม้ให้ไหลต่อเนื่องเหมือนผืนเดียวกัน บนแผงแดชบอร์ดแผงประตูและคอนโซลกลางทุกจุดไม่ได้ถูกทำเพื่อ โชว์ว่าหรู แต่ถูกทำเพื่อให้รู้สึกหรู ซึ่งคือความแตกต่างของงานฝีมือที่แท้จริง เบาะนั่งสามารถปรับด้วยระบบไฟฟ้าได้หลายทิศทาง พร้อมโปรแกรมการนวดที่ถูกออกแบบโดยยึดหลักสรีรวิทยาของกล้ามเนื้อมนุษย์ ช่วยให้การนั่งนานๆไม่ใช่ความล้าแต่เป็นการพักผ่อนที่ลึกและแท้จริง Flying Spur สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบพลังงานไฮบริดรุ่นใหม่ที่ผสานเครื่องยนต์ วี หก Twin Turbo เข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงส่งแรงบิดออกมาอย่างนุ่มแต่หนักแน่นเหมือนคลื่นทะเลที่ซัดเข้าฝั่งอย่างมั่นคง ไม่ได้พุ่งแรงแบบรถสปอร์ตแต่ดันแบบต่อเนื่องไร้รอยต่อจนรู้สึกว่า นี่ไม่ใช่เครื่องยนต์แต่เป็นพลังที่ไหลอย่างเป็นธรรมชาติ ส่วนรุ่นสมรรถนะสูงยังคงมีเครื่องยนต์ วี แปด ที่ให้เสียงทุ้มลึกหนักแน่นที่เรียกว่า Bentley Bass Tone ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่แฟนเบนลี่ต่างรู้ดีคือเสียงที่ไม่ได้ดุไม่ได้คำรามแต่มีน้ำหนักเช่นเดียวกับเสียงหัวใจของสิงโตที่เต้นโดยไม่จำเป็นต้องแผดร้องเพื่อแสดงความเป็นเจ้าป่า ระบบช่วงล่างแบบ Air Suspension Adaptive ช่วยให้รถลอยเหนือพื้นถนนอย่างนุ่มลึกและนิ่งอย่างน่าประหลาดเหมือนพื้นถนนถูกปรับให้เรียบเฉพาะสำหรับรถคันนี้โดยเฉพาะ การขับด้วยความเร็วสูงให้ความมั่นคงเหมือนนั่งบนพรมวิเศษที่เคลื่อนผ่านอากาศอย่างเงียบและไร้แรงต้าน Flying Spur สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่รถสำหรับคนที่ต้องการคำชม ไม่ใช่รถสำหรับคนที่ต้องการพิสูจน์บางสิ่ง และไม่ใช่รถสำหรับคนที่ต้องการแสดงความร่ำรวย แต่เป็นรถสำหรับคนที่เข้าใจว่าความเงียบ ความสมดุลและความสง่างามคือ พลังของผู้ที่ไม่จำเป็นต้องแข่งขัน มันคือรถของคนที่ประสบความสำเร็จแล้ว ไม่ใช่คนที่กำลังพยายามจะประสบความสำเร็จ Flying Spur ไม่ได้บอกว่าเจ้าของรวยแค่ไหนแต่มันบอกว่า เขามีระดับอย่างไร และระดับนั้นไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงินเพียงอย่างเดียว แต่ต้องมีรสนิยมการมองโลกการเติบโตและความนิ่งภายในใจเป็นพื้นฐานร่วมด้วย นี่คือ Bentley Flying Spur สองพันยี่สิบหก ซีดานที่ไม่เพียงพาไปถึงปลายทาง แต่พาคุณกลับมาสู่ความสงบที่อยู่ภายในใจของคุณเอง